บทนี้น่าสนใจครับเพื่อนๆ การบริหารเวลาสำหรับคนที่ทำงานนอกออฟฟิศนะครับ ข้อมูลจากเล่มนี้แน่นอนนะครับ กลยุทธ์จัดการเวลาอย่างมืออาชีพนะครับ ก็คือสำหรับคนที่ไม่ได้ทำงานประจำเนาะ ก็คือในตอนแรกนะครับ สิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นประโยชน์นะครับ เพราะความจุกจิกที่น้อยลงนะครับ เท่ากับว่าคุณมีอิสระมากขึ้น ถ้าไม่ได้ทำงานออฟฟิศเนาะ ความจุกจิกมันก็จะน้อยลงใช่ไหมครับ การกะเกณฑ์ที่น้อยลงนะครับ เท่ากับว่าคุณทำอะไรก็ได้ เพราะว่าไม่มีเจ้านายเนาะ แต่เมื่อเวลาผ่านไปการขาดการควบคุม การดูแลสามารถบ่อนทำลายนิสัยนะครับ แล้วก็สำนึกด้านความรับผิดชอบก็คือสบายเกินเนี่ยไม่มีใครมาคอยจุกจิกกวนใจจู้จี้นะครับ มันก็ส่งผลเสียได้นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ทำงานออฟฟิศประมาณนั้นนะครับ ซึ่งมันจะมีเนื้อหาต่อนะครับว่าทำอย่างไรต่อนะเพื่อนๆ นี่เพื่อนๆลองอ่านต่อนะครับเนี่ยเขาจะมีบอกวิธีหลังจากนั้นนะครับ ซึ่งเวลาหมดแล้วเพื่อนๆต้อง F ไปอ่านต่อนะครับ ใครแบบไม่ได้อยู่ออฟฟิศอ่ะก็มีบอกนะครับ